ກາບທັກທາຍສະບາຍດີເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ມີສາຍເຂົ້າ ດຽວກ່ອນ. ເອົາຂອງກິນສົດເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ຊື້ຜັກຊື້ຫຍ້າໄວ້ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ. ໂລໜຶ່ງ 10,000 ເບິດຢູ່ 100,000 ເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ລວມເບິດ.
ເອົາໄວ້
ໃຫ້ກະໂຕດໄປຝາກຢູ່ຕູ້
ຖ່າຍເບິ່ງໜ້າ
ເຢັນເຂົາເດີ້.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ໄປຝາກຕູ້ເຢັນເຂົາເດີ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ມີຕູ້ເຢັນ. ກໍໜຶ້ງໄວ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ໜຸ່ມໂສດທັງຫຼາຍ. ລຸຍ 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 ລຸຍ. ປະມານ 4 ມື້ກໍແລ້ວເດີ້ພີ່ນ້ອງ ເທພື້ນ.
ເພິ່ນເມື່ອຍແລ້ວກໍຊຶ້ງໄດ້ບາດນີ້. ຊຶ້ງແລ້ວມັນກໍນັ່ງໂທແລ້ວ.
ເປັນມືກ້ອງຢ່າງດຽວເລີຍກະນານພີ່ນ້ອງ. ປະໃຫ້ນ້ອງເຮັດ ເພາະວ່າມັນ ເຂົ້ານ້ຳກໍກິນຮຽບຮ້ອຍເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ກິນກັບຕົ້ມໄຂ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮັດເມນູໄຂ່ ເພາະວ່າເຮົາມີໄຂ່ ຊື້ມາແຕະໜຶ່ງ ຕົ້ມໄຂ່ກັບຊື້ປີ້ງໄກ່ມາກິນມື້ເຊົ້ານີ້. ດຽວແຕ່ຮອບທ່ຽງລະ ທ່ຽງນີ້ວ່າຊິຕຳໝາກແຕງແລ້ວກໍທອດປາທູເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປີ້ງເອົາ ປີ້ງເອົາເນາະ ປີ້ງປາທູເອົາ. ບັນຍາກາດດີໆໄດ໋ຢູ່ນີ້ ແບບລົມຕະຫຼອດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັນຍາກາດແບບວ່າຢູ່ແບບແຖວຫຍັງ ແຖວຊາຍຝັ່ງທະເລນະ ແບບ <laughs> ລັກສະນະນີ້ນະ ແບບຢູ່ຊາຍຝັ່ງທະເລເລີຍ ດີໆ ອາກາດນີ້ ຢູ່ໃນເຮືອນອົບເອົ້າ.
สตาร์ทงานใหม่กะแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ มันก็เบิดหลายแสนเติบเนาะ เพราะว่าเฮาต้องได้ซื้อทุกอย่าง
เอาเลย น้ำใส่เลยบ่
เฮ็ดเวียกก่อซงก่อสร้างนี่ คันเฮาบ่มีรถนี่ เฮาก็ถิ่มไปนำนะพี่น้อง เฮ็ดไปนำถิ่มไปนำ เป็นเครื่องไม้เครื่องมือกะ ฮะ อันนี้ก็เป็นจักรตำเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ระบบนี่ใช้มือเอาเนาะ โอ้ ทุกคนเขายิ้มบ่ได้นี่
เป็นมือกล้องให้อ้ายไปเด้อพี่น้องเอ้ย เอ้า
กลั
วเอาเข้ายิม <laughs> ขนาดว่ากลัวเอาเข้ายิมไปเด้อพี่น้อง
อย่าฟ้าวซีด อย่าฟ้าวซีด ใส่ก็ได้ก่อน มันเปียก มันเปียก พูดตามไปดิ ไป ไป
หลุดเลย ตะปูหลุดเลย
นะ แล้วมึงรู้แล้วมีไม้ 48 ตัวหนึ่ง เวลาเขาเทแล้วมึงเอาขวดออกมาเลย ขวดก็คือมีคาดดึงออกมา ดึงออกมา ใช้คาดอันหนึ่ง เอาไม้คาด แกะ อันนี้ตะปูหกมาตอก เป็นคาด ดึงออกมา ดึงออกมา เวลาเขาเท ง่าย
น่าจะมื้อละสองห้อง สองห้องเลยพี่น้อง ตัวนี้สองห้องเนาะ บางเทื่อมีแฮงกะเทตอนแลงเลยเนาะ แต่ว่าบ่มีแฮงกะมื้ออื่นพี่น้อง หมาไว้ก่อนเนาะ ประมาณ 20 นาทีพี่น้อง 30 นาที เทเนาะ
ไม่มากเลย
เขาเบิ่งเขาติดตาม มีคนมาตลอด มันถ่าย
โอ้ย คนถ่ายมันก็เบิ่งนะ แจ้งทุกวันเลยนะ
นี่มันถ่ายอยู่นี่ นี่ได้เวียกตลอด ทำยัง เอ้า
เดี๋ยวหน้านั่นเหรอ
ไปยืนถ่ายนั่น มันเห็นสาดมา มันสะท้อนแสง
เออ นั่งในเบาะเยี่ยมเลย ได้สบายเลยอะ นั่งเลย
เติมปูนอีกเด้อนะ นั่นน่ะเด้อ นะ นะ ใส่ปูนอีกหน่อยหนึ่ง ค่อยๆ
เข้าก็หนาวนี่เนาะ
2 นาทีเลยนะ 2 นาทีเลยได้ ฮะ กดบ่ ฮะ พอเนาะ
ตำเลยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่คุปูนเด้อพี่น้องเด้อ คุปูนแต่เฮายังบ่ทันใส่ดอกซื้อมา อาหารเที่ยงพี่น้องเห็น ตาแซ่บอยู่บ่ น้ำปลาเด่น
เห็นว่ายาก ยาก
เป็นตาแซ่บอยู่ติพี่น้องเห็นบ่
ทำบ้านเฮานี่บ่เคยกิน
คนละโตสี่คนสี่โต
ครับ กิน
ประหยัดงบเด้อพี่น้อง ปิ้งใส่ไม้หีบเด้อพี่น้องเด้อ เด่นมันคือเป็นแบบเด่น บ่ได้บ่ได้แบบนี้เอาไม้มาแทงคอมันก่อน ให้ปลามันเหยียดก่อน
เออไม่บอกมันจะมี
เออไม่จำเป็น เออ พอเอาปิ้งแล้วมันสิคดเข่าเด้อพี่น้อง เอามาอีก
ของเรา
ล้างเด้อเก็บมานะ
เออล่างไปเลย
ต้องล้างเลยเนาะพี่น้อง เอามา ไม่ได้คืนอันหนึ่ง
มันสั่นไป
ปล่อยล้างก่อนล้างก่อน เอามาโลดเอามาอีกเอามาอีกอันหนึ่ง เอาเจียงที่มีตำหมักแตงอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยตามทาง
เด่น หามาอีก
เอาตัวใดเดี๋ยวไม่บ่เรียง
ไม่มาอีกไม่ มาอีกอันหนึง
ปิ้งบ่
ไม่แทงคอมันแล้ว
พอบ่
ไม่แทงปลาทูนะ
เอาเดี๋ยว ปิดเตาแล้วก่อน มันยังไง
เออมา
นั่งเอาบ่
โอ้ยเปื้อนแห้งแต่ว่า
ของเขาเบิ่งของเขา
แหลม มันเปื้อนเขากับเราเอาเนาะพี่น้อง
โอ้ยตัวนี้ทีโบกได้มาอีก6 ล้อคัน
เราเอา
สามศอกแทงหนึ่งช้อนเตาเลย เตาเลย
เฮ็ดเป็นเด้อพี่น้องได้แบบธรรมชาติเลยเนาะ
ข้างในบ่เพื่องเลยนะข้างในจับ
ธรรมชาติธรรมชาติ มัดเฮาก็ใส่ลวดเลยเด้อพี่น้อง ใส่ลวดมัดเลย เด่น เขี่ยถ่านมันออกมาเด่น
แล้วล่ะ
ได้บ่ แล้วปิ้งปลาย่างเฮา
อ๋อ แน่นอนเนาะ
เด้อเด่น เป็นตาแซ่บอยู่บ่
ดีแล้ว สูงหลายบ่ได้สุกได้ คือว่ามันคือถ่านได้ ไหม้
มันควันตัวใดควันก็ออก
เอาไว้ในห้องไหม้ อุ่นไว้ มันจะไฟบ่พอก็สูงกว่านี้
กินแบบควันๆ ก็บ่อยากปานใดเนาะพี่น้อง เรียบร้อย ปิ้งปลาเฮามีแต่ถ่ามันสุก
แล้วก็ไฟหน้าเอาเข้าไว้ เอาเท่าลืมเลย ดัง
เขี่ยถ่านออกมาก่อน
โอ้ย มันตากกันอีกอยู่
ตัวนี้เป็นไฟกะ อันนี้กระดังมันลุกอีก คันเป็นถ่านก็เขี่ยออกมานี่นะ
มื้ออื่นแล้วก็แต่เช้าก็ขุดตัวนี้ ปรับตัวนั้นเนาะ คือว่าขุดตัวนี้สิแล้วหมดตัวนั้นครับ ขุดปูนปูนแล้วก็ปรับ เทเทเทเป็นแรงแล้วเด้
บ่ซั่น
มีอยู่หกสอบ
คันไปนี่มันก็สิ มันสิคิวควันไฟนะพี่น้อง ต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อ ตำเด้อพี่น้องบัด เด่นใส่จองยาวเด้อเด่น
มีแต่นอนนะครับ ใช่แต่เรื่อง
ผมหงอก
ใช่
ผมหงอกเลยพี่น้อง โอ้ย บ่มีน้ำตาลเนาะ ไปไม่ไปซื้อน้ำตาลสู เดี๋ยวแล้วบ่ใส่เนาะ โอ้ บ่ใส่บ่แซ่บเด้
แซ่บแต่
ฮะ
ปลาแดกมันนัวหวาน ปลาแดกหวาน ออกหวานนัวปลาแดก
บ่ล้างบ่ล้างตัวนี้
ไอ้ลงนี่เบิดเลย ซื้อหมากแตงเด้อพี่น้องเด้อ พอติ พอบ่
เอามาตกขึ้นก็ได้
พอละ
ขนาดนี้เป็นไง กินทุกมื้อก็สิดีแล้ว
กินสิเป็นหยัง สิเป็นหยังบ่เฮ็ดให้กิน
โอ้ จะไปซื้อตัวสำเร็จยังแพงได้
20,000 เนี่ยตำบักหุ่งน้อยเดียวดีกว่า
จะลอง อันนี้ยังบ่ได้ใส่ที่
ใส่มะนาวเด้อพี่น้อง เอาส้มๆ ไปเลยเนาะ เอามาอีกหน่วยหนึ่งหมากเล่น
น้ำบ่ คือหมดเลยแล้วแมลงกันนะ
ใส่ปลาแดกเด้อพี่น้อง แม่บุญล้ำ อันนี้ผา
บ่อย
เหลือง
บาท
ประมาณ 20 ละ น้ำปลา
ใช่ กูเสื่อมมานำเนาะ อันนี้แล้วเลย
ยำหมากแตงใส่เด้อพี่ กินไม่เด่น พอแล้ว
อ๋อ มันกี่บาทเนี่ย
กินโลดตัวนี้ พอละ
พอแล้วบ่ เรียบร้อยแล้วเนาะ
เอานะมา มื้อหน้าตำบักหุ่งสู่กิน ไปหาปลาแดกแซ่บๆ มาก่อน ซอยตอนใหญ่เลย เอาเดินไป จะตาแซ่บบ่พี่น้อง มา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  เด้อ สุมเจ้าเอ้ย
มือล้างล้าง
แซ่บแซ่บ
มาแม่เนียง เห็นบ่
พี่นัก สบาย
แซ่บปลาทู
เค็มเค็มเค็ม
ให้สร้างเฮ็ดเด่น เฮ็ดยันเผาเลยเลยเด่น
ใช่แล้วครับ นวล
ครับ
รับพี่น้องแล้ว
หน้าขาวเปิ้นเวิร์นอยู่บ่าวเฮานี่ <laughs> โต
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ข้าวเที่ยง
แซ่บ อ่ะ ไปละ โอเค เรียบร้อยแล้วเด้อ พื้นห้อง ห้องที่ 2 ห้องที่ 3 จับระดับให้เรียบร้อยเด้อ คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
ของยาถิ่มเต็มหมด
พ้อกันคลิปหน้าเนาะ
เว้าใส่คายอยู่